สวัสดีค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าร้านอื่นเป็นไหม แต่ร้านเนี้ยแม่ค้าสะสมแก้วหนักมาก
ไหม นี่เลย
แก้วเย็นนานหงส์ทอง7สี7ใบ มาพร้อมกับถุงแข็งนานหงส์ทอง
เห็นสวยๆใสๆแบบเนี้ยแต่คุณภาพไม่จิ๋วเลยนะ
เขามี7สีสั่งไปเลย7ใบเอาให้ครบเอาให้ปัง
ก็
แล้วตอนนี้เขายังมีโปรแถมถุงแข็งนานหงส์ทอง2ใบโคตรคุ้ม
มาลองชงกันค่ะแก้วเย็นนานหงส์ทองขนาด
แก้ว
26 ออนซ์นะคะ
ใส่น้ำแข็ง
แข็งให้เต็มแก้ว
จะบอกว่าถุงแข็งนานหงส์ทองอ่ะเฮ้ยอยู่ได้นานจริงๆนะเอาอยู่เลยอ่ะสาดต่อด้วยหงส์ทองค่ะตอนแรกก็ว่าจะ50 ml ไม่น่าพอ100 ml ไปเลยค่ะถ้าใครอ่อนแอ50 ml ก็พอค่ะต่อด้วยมะนาวโซดา100 ml น้ำอัดลมสีฟ้าเพิ่มสีสัน50 ml โซดา50 ml ผสมแค่นี้แล้วก็ปิดฝาพร้อมปาร์ตี้แล้วค่ะถ้าอยากปาร์ตี้ให้ยิ่งใหญ่สงกรานต์นี้จะกลับบ้านมือเปล่าได้ยังไง
ใหญ่ กด
สั่งเลยจ้า
ใน Shopee หรือ Lazada
จะได้หอบกลับบ้านไปแจกกันให้เย็นยันเช้า
จัดไปกับปาร์ตี้ยาวๆวันหยุดนี้
Happy สงกรานต์ Day ล่วงหน้านะคะขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านค่ะ